สวัสดี FC ที่น่ารักของแอปลินทุกทุกท่านนะคะ พบเจอกันอีกแล้วค่ะ ช่วงบ่ายๆ ตอนนี้ก็บ่าย 2 ครึ่งแล้วค่ะทุกคน เจอกันวันที่ 29 สิงหาคม 2568 นะคะ ก็มีแนวทางจากน้องเบลค่ะ น้องเบลส่งตัวเลขมาให้นะคะสำหรับน้องเบลนี่เป็นคนเล่นหวยวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ วิ่ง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 เขาชอบเลขวิ่ง เพราะว่ามันเน้นเน้นเลยนะคะ คือไม่ค่อยจะพลาดเท่าไหร่สำหรับเลขวิ่งของน้องเบลนะคะ ก็จะเอามาให้ FC ทุกท่านได้ชมนะคะสำหรับเลขน้องเบลในวันที่ 1 กันยายนนี้ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเบลไว้ด้วยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูตัวเลขกันค่ะ เลขน้องเบลวันที่ 1 กันยาเด้อค่ะ วิ่ง 4 จับคู่ให้ 42 43 45 46 ค่ะ 42 43 45 46 วิ่ง 4 ค่ะสำหรับเลขน้องเบล ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะทุกคนเพื่อเป็นแนวทางนะคะในวันที่ 1 นี้ตรงกับวันจันทร์ค่ะทุกคน อาจจะมีเลขแบบนี้เนาะค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ เลือกเอานะคะว่าชอบตัวไหนก็เลือกเอาค่ะ เลขพี่น้อง ก็จะมี 43 45เนาะค่ะงวดที่แล้วก็ออก 65 เนาะเป็นเลขพี่น้องงวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นเลขพี่น้องอีกก็คือ 43 45 เนาะ ก็มาตรงกันหลายเจ้านะคะ มี 42เนี่ย42เนี่ยมาตรงกันหลายเจ้า แล้วก็ 46 ก็มาตรงกับพ่ออวบนะคะ พ่ออวบเน้นให้ 46 ค่ะทุกคน
ซื้อเกลือสมุทรที่เม็ดใหญ่ๆหน่อยค่ะ